ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้อาจจะลงเป็นลาวพัฒนาให้พี่น้องเนาะ ค่ะฟ้าวสุดเลยเด้นี่พี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าแอดเฮ็ดหลายงานหลายเนาะค่ะขอโทษขออภัยพี่น้องถ้ามันบ่ทันจังหวะเนาะค่ะ แล่นบักคักแล้วเด้ค่ะนี่เอาเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะ เป็นจั่งใดค่ะฝนตกบ่พี่น้อง ค่ะเมื่อวานนี้ฝนตกโอ้ยปลาลงตรงเนาะค่ะ เด็กน้อยรุ่นใหม่อาจจะบ่รู้ว่าลงตรงคือหยังเนาะค่ะ เอาผ้า ไปตรง ผ้าแหล่ผ้าล้านบ้านเฮานี่เนาะค่ะเพิ่นเอิ้นตรง บางท่านก็จะเอาเป็นไส้ไปใส่เนาะค่ะ ขนาดอยู่หน้าบ้านแอดนาอยู่เทิงโคกเมื่อวานฝนตกแห้งๆเนาะ ปลาคอพ่องามๆนี่ล่ะพี่น้อง บ่แม่นแอดเว้าหลายได้ซ่องซวบลบอยู่แต่บ่มีปัญญาเอาเนาะค่ะ ก็เห็นแล้วก็อุ๊ยตาใสแก้วเลยค่ะเล่นน้ำแบบมีความสุขมากเลยเนาะค่ะอยู่กับธรรมชาติ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ถ้ามีน้ำมีฝนมากก็จะอุดมสมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหารเนาะพี่น้อง พ่อและแม่เพิ่นพาเว้าไว้เนาะในน้ำมีปลาในนามีข้าวแม่นเอาโลดค่ะ ฝนตกมาแห้งๆนี่ปลาเต็มเลยเมื่อวานนี้นะคะ เอาไปกันต่อเนาะค่ะพี่น้องกับแนวทางของเฮาเนาะค่ะ ชุดเต็มงวดที่แล้วของใครเข้าบ้างนะคะ เฮาไปเบิ่งแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะพี่น้อง ให้ใส่วิจารณญาณหลายๆเนาะค่ะแอดก็เป็นห่วงว่าถ้ามันหลุดมันก็บ่ดีนะคะมันก็ห้ามบ่ได้ที่จะบ่ให้หลุด ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือเซียนท่านใด มีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางของเซียนสารคามวันที่22คืองวดที่แล้วของวัน จันทร์ เซียนสารคามว่าง4กับ2 2มาบนล่างนะคะเข่าจับคู่เข่าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ที่ เป็นตัวกลับหมดนะคะของเซียนสารคามทั้ง2หาทั้ง92 52เนาะค่ะ เข้าบนล่าง งวดที่แล้วเข้าบนล่าง งวดนี้อาจจะหลุดหมดเลยบ่แม่นว่าอุ้ยงวดที่แล้วเข้างวดนี้ต้องเดินต่อบ่แม่นค่ะพี่น้องนะคะงวดที่แล้วเข้างวดนี้อาจจะหลุดพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะ เข้าเน้นๆบนล่างที่เซียนสารคาม ไปดูของน้องต้าวาง6กับ7งวดที่แล้วนะคะ ผลออก92 52ไม่มี6มี7เนาะค่ะ มี6มี7น้องต้าวาง6กับ7เนาะค่ะ ไปดูที่ของแอดเนาะค่ะ ของแอด ติดบนล่าง890 FC ส่งให้679ผลออกที่9252เข้าตั้งแต่เด่นเนาะค่ะ ไม่มี2ไม่มี5ค่ะนี่แหละคือแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องนะคะ ไปเบิ่ง เด่นชุดนี้ เข่าหา2อันนี้เป็นชุดบนนะคะตัวนี้กอดกันออกเลย อันนี้แอดลืมเบิ่งว่ามันเป็นสูตรบน งวดนี้6 8 9ฝั่งนี้ได้1กับ8จะมีเข้าที่บนไหมเนาะพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะ เบิ่งดีๆแนวทางมีเขาไม่หลุดเบิ่งดีๆค่ะ ไปที่ ค่ะแอดจะเอาสูตรแล้วลงตะกร้าแยกงานก่อน นะคะ สูตร ขั้นเทพพุ่นเนาะค่ะ สูตรนี้ยังไม่หลุดเดินมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12งวดติดยังไม่หลุดแต่เมื่อก่อนนี้เป็นสูตรเด่นตัวเดียว ที่นี่พอเขามาหลุดปั๊บเป็นยังคือหลุดขันอยู่นี่หมายถึงว่าถ้าเราบวกเพิ่ม1มาตั้งแต่แรกแล้วยังไม่หลุดนะคะ มาถึงเลข7เข้าที่8 7 7 5พอได้เลข2หลุด แอดเลยบังคับ1บวก1คงที่เพื่อให้สูตรเดินแต่ก็ยังใส่เครื่องหมายผิดอยู่ ไม่ใช่ว่าปรับสูตรเพื่อให้ตัวเองถูกเด้อค่ะใส่เครื่องหมายผิดไว้อยู่พอ2 3 3เข้าที่ล่างต่อมาเดินเลยค่ะ7 8เข้า7 0 1มาน้ำกัน7 8 3 4 7 8 8 9งวดที่แล้วแอดวาง8กับ9มาที่92งวดนี้ฟันที่สูตรนี้3กับ4นะคะ3กับ4ไปดูสูตรที่2สูตรนี้ก็เป็นสูตรปรับเหมือนกัน อันนี้ปรับเพื่อให้เดิน90ใส่เครื่องหมายผิด พอต่อมาก็เดินต่องวดนี้ได้3กับ4ชนกันที่3กับ4จ้า ไปดูสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วบวกเพิ่มเพื่อให้เดินก็คือบวกเพิ่ม1เข้าที่เลข5 4 5เข้า5บนงวดนี้ได้2กับ3เท่ากับว่าเด่น3สูตรนี้ FC อยากให้แอดเว้าไทยเนาะจักน้อยก็ตกอีกเนาะ ชนกันที่เลข3รวมทั้งสูตรที่เดินดียังไม่หลุด เอาไปเป็นแนวทางนะคะพี่น้องวันนี้อาจจะหลุดก็ได้นะคะ ให้เป็นกลางๆเนาะค่ะพี่น้อง ให้เป็นกลางเข้าเบิงแบบกลางๆเนาะค่ะ แล้วก็ไปดูสูตรเด่นตัวเดียว ว่าสูตรใด สูตรนี้ก็คือสูตรเด่นตัวเดียวระยะสั้น3วัน ได้เลข3ชนกับสูตรมือกี้ นะคะเดี๋ยวแอดจะเอาใส่กับสูตรนั้นเลยเพราะว่ามันชนกัน ว่าแอดจะไปไล่สดหน้าเฟซอยู่เนาะค่ะ ชนกันที่เลข3 4สูตรนี้นะคะพี่น้องคะ อยากให้เดินต่อเนาะค่ะอยากให้เป็นส่วนหนึ่งที่พาพี่พาน้องได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ สูตรนี้ยังไม่ได้ทาสีเลยค่ะพี่น้องให้4 เข้าที่เลข 4 ให้ 8 มาที่ 08 ให้ 2 มาบนล่าง งวดที่แล้วแจ้งเกิดไว้เพื่อเดินเฮาสิได้ไปต่อ เพื่อพี่น้องจะได้เห็นแนวทางเดินว่าสูตรนี้เห็นแอดลงอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ อ้าวแคปเอาค่ะ ไปดูสูตรเด่นสูตรที่ 2 นะคะ สูตรนี้คัดมาจากสูตรใดหนอนะคะ เมื่อกี้แอดเอาว่างไว้นี่อยู่ นี่ค่ะ เพราะว่าแอดจะทิมสูตรนี้มันหลุดแล้วแอดจะบ่ไปต่อ สูตรนี้ก็คือเอามาจากสูตรนี้ นะคะ งวดที่แล้วได้ 2 3เอาสูตรนี้คือตัวเดียวกันแอดเพราะว่าแอดบวกเพิ่มเผื่อไว้กันพลาด <laughs> กันบวกลัด นะคะที่นี่แอดเลยว่ามูนี่รุดแล้วไม่สามารถจะประกบคู่ต่อไป แอดเลยไปถอดออกมาตัวเดียวทนไม่ต้องบวกเพิ่มก็คือสูตรนี้นะคะสูตรเดียวกัน เนาะค่ะสำหรับใบนี้เฮาจะ ไม่ไปต่อนะคะไม่ไปต่อ เดินยาวอยู่ค่ะพี่น้อง เดินยาวอยู่นะคะ สูตรใดที่เดินดีเฮาไปต่อนะคะที่เดินเราไปต่อเนาะ ค่ะได้เลข2ค่ะเลข2มือนี่แจมบ่ขันถามแอดว่าแอดก็ว่าแจมอยู่เนาะค่ะ สูตรนี้ก็บวกเพิ่มเหมือนกันนะคะเพราะว่าเด่นตัวเดียวหลุดซะงั้นนะคะที่นี่เนาะค่ะพี่น้องมาชนกันที่เลข0ที่2สูตรนี้งวดที่แล้วบวกเพิ่มแล้วก็ชนกันที่เลข2ก็มา2บนล่างนะคะ มือนี้สิจังสี่บ่นี่ เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ท่านได้เบิ่งชุดเต็มอยู่สูตรจะ อันแนวทางจะจบแล้วนะคะ ไปเบิ่ง ค่ะเก็บก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เอาแนวทางเวลาใดแล้วเอาไปเบิ่งรอบหน้าเนาะค่ะสูตร อันอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ